ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ ฟรีทีวียิงสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ดวลกับทีมแกร่ง UAE นะโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปรกิ้งนัดที่สอง ฟีฟ่าเดย์พบกับทางทีมชาติ UAE ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกที่สนามอันดายัสสเตเดียม กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในค่ำคืนวันที่ สิบแปด มีนาคมเวลาตีหนึ่งนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ ไอ เอส Play โดยทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อจะขึ้นอันดับโลกซึ่งมีผลต่อการจัดโถแบ่งสายอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ มีพุ่งนะเปิดอันดับแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยหากเอาชนะ UAE ได้ในคืนนี้โดยพุ่ง หก อันดับเลยทีเดียวเมื่อทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปรกิ้งเตรียมลงสนามแมตช์สำคัญนัดที่สอง ฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเนื่องจากมีผลต่อการจัดอันดับโลกซึ่งจะนำไปใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดโถแบ่งสายศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีการจัดสลากขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โดยสถานการณ์ล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ สิบสอง อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด คะแนนหลังเกมที่พ่ายกับทางซีเรียมาในครั้งนี้โดยหากทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะเหนือ UAE ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกได้ที่จะแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ทัพช้างศึกจะได้รับเพิ่มเป็นบวก หกจุดสี่แปด คะแนนผลรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดหกห้า คะแนนและมีโอกาสที่อันดับจะพุ่งขึ้นไปรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลกเลยทีเดียวต้องลุ้นผลของคู่อื่นๆในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ แข้งไทยฟีเวอร์ร้านอาหารในกรุงโดฮาเปิดร้านเลี้ยงอาหารเย็นทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยฟอร์มโดนใจกันเลยทีเดียวนะฮะร้านอาหารไทยสแน็คในกรุงโดฮาเปิดร้านเลี้ยงอาหารเย็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีก่อนการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศอันดับสามโดฮาคัพทีมชาติคูเวตผลงานทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีภายใต้โค้ชระอิสระศรีโทโรนัดแรกเสมอซาอุดิอาระเบียไป สองต่อสอง เอาชนะเจ้าภาพกาตาร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเพราะพวกเขาในค่ำคืนวันนี้จะไปไฟกับทางคูเวตนั่นเองก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยทั้งสองชุดกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ UAE ระส่ำหนักเลยนะสาเหตุ สิบเอ็ด แข้งถอนตัวดวลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยกันที่ทาง UAE ชุดใหญ่นะครับผมหลังจากก่อนหน้านี้ UAE ทีมแกร่งจากตะวันออกกลางถอนตัวไปเจ็ดก่อนที่จะถอนเพิ่มอีกสองเป็นเก้าคนล่าสุดทาง UAE นั้นประสำหนักก่อนจะเจอทีมชาติไทย ฟีฟ่าเดย์นัดที่สองในช่วงเดือนมีนาคมเมื่อทาง UAE ถอนตัวผู้เล่นเพิ่มอีกสองคนกลายเป็นสิบเอ็ดคนไปแล้วที่ต้องถอนตัวจากทีมชาติก่อนหน้านี้เนื่องจากผู้เล่นสองรายได้รับอาการบาดเจ็บล่าสุดในเกมที่พบกับทีมชาติทาจิกิสถานนัดล่าสุดที่ผ่านมาโดยทางโบรดอฟโฟอาบรัวบาเรนากุนซือชาวอาร์เจนตินาของทางทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ทำการเรียกตัวสองแข้งในครั้งนี้อย่างทางคาเรตอันบารูชีจากทางอันไอและก็อับดุลราอันวาจากทางสโมสรอัลนาเซอร์ดูไบเข้ามาเสริมเพิ่มเติมโดยไคโอคาเนโดคอเรอามีอาการข้อไหล่เคลื่อนและก็กระดูกไหปลาร้าหักขณะที่สุลต่านอาเดลบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าระหว่างการฝึกซ้อมโดยผู้เล่นทั้งสองคนจะไม่สามารถลงสนามพบกับทีมชาติไทยในคืนวันนั้นได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทย กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับแข้งเก๋าทีมชนาธิปเริ่มเดือดเจ็ดนัดชนะเพียงแค่หนึ่งเปิดใจหมดเปลือกเป็นเพราะอะไรโดยงานนี้ทำเอาแข้งเก๋าญี่ปุ่นอย่างอากิฮิโร่ อิเอนางะมีเดือดไม่ใช่น้อยเมื่อทางสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง Soccer Digest ได้เปิดเผยถึงผลงานอันย่ำแย่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังผลงานภายใต้การคุมทัพของโทรุโอนิกินำทีมลงสนามเจ็ดนัดคว้าชัยชนะเหนือทีมคู่แข่งได้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นรวมทุกรายการกระทั่งอากิฮิโร่ อิเอนางะอึดอัดใจ ออกมาเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นว่ามีหลายอย่างที่อยากจะพูดถึงพร้อมกับพูดถึงระบบการเล่นของทีมในตอนนี้ปัญหาใหญ่ของทีมบอลแดนหน้านั้นมีน้อยมากเลยนะไม่สามารถจะนำบอลเคลื่อนไปในเกมรุกอย่างต่อเนื่องได้จากคำกล่าวของอากิฮิโร่ อิเอนางะแสดงว่าตอนนี้เกมรุกของโทรุโอนิกิถึงทางตันต้องการนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้และชนาธิปสงกระสินก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาในการสร้างความแตกต่างในส่วนนี้ได้ผมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดนะผมไม่คิดว่าจะยิงได้แค่ประตูเดียวในรายการนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับทีมคือไม่มีการนำบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกอย่างต่อเนื่องจำนวนครั้งที่บอลมาตรงแดนหน้ามีน้อยเกินไปสำหรับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินในรายการ สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นไปทั้งหมดเจ็ดเกมในทุกรายการเจลีกหนึ่งจำนวนห้านัดชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองและลูวันคัพสองนัดแพ้ไปสองนัด โดยชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยของเราได้รับโอกาสลงสนามในลีกจากทางโทรุโอนิกิอีกเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อินเดียวางแผนลุยศึก คิงส์คัพ ที่ประเทศไทยนะ โดยสมาพันธ์ฟุตบอล อินเดียโดยทางชาจิประภาการันเปิดเผยนะว่าเตรียมจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินเดียหรือว่า เอ ไอ เอฟ เอฟ ได้สัญญากับทางโค้ชทีมชาติอย่างทางอีกอร์ สติทมัน วางโปรแกรมการแข่งขันระดับนานาชาติก่อนการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ในปีหน้าโดยวางแผนส่งทีมชาติอินเดียเข้าร่วม คิงส์คัพ ที่ประเทศไทย เอเชียนเกมที่จีน และก็เมอร์เดกาคัพที่มาเลเซีย ซึ่งเป็นโปรแกรมนอกเหนือจากฟุตบอลรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วย อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ ก็ถือว่าต้องแบ่งชุดกันไป ทีมไทยไม่เอากับเขาบ้างหรือครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ดีขึ้นทุกครั้ง อิฟานเผย ประสบการณ์รอบก่อนช่วยได้เยอะในศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยทางอิฟานเดอะล็อกกัปตันทัพช้างศึก ยี่สิบสาม ปีชุดลุยโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ชี้ประสบการณ์จากครั้งก่อนช่วยผลงานในครั้งนี้นั้นดีขึ้น ซึ่งทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม ปีลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายณสนามมมหาลัยกาตาร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ก่อนลงเตะในนัดชิงชนะเลิศอันดับ สาม กับคูเวตที่อันการาฟาสเตเดียม คืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้เน้นไปในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย และการแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมล่าสุด โดยก่อนการฝึกซ้อมอิฟานเดอะเราะกัปตันทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม ปี เปิดเผยนะว่า สองเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับ เราช่วยกันเล่นช่วยกันไล่เพรสชิ่ง แต่สำหรับผมแล้วอาจจะยังขาดเรื่องความฟิต เพราะยังไม่ได้เล่นเต็มเกม ส่วนทีมก็ต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ ลูกตั้งเตะรวมไปถึงลูกครอสจากด้านข้าง การมาในครั้งนี้ก็พัฒนาจากครึ่งที่แล้ว สิ่งที่ปรับได้ดีขึ้นก็คือเรื่องของสปีดบอล เพราะบอลมันไหลเร็วขึ้น และเขาก็เพรสชิ่งเราเร็วขึ้น การที่เคยได้ไปครั้งก่อนก็ช่วยได้เยอะเกมกับคูเวตน่าจะเป็นเกมที่เหมือนกับการเจอกับทางกาตาร์ เพราะพวกเขาก็มีนักเตะที่มีคุณภาพ ก็ฝากแฟนบอลช่วยให้กำลังใจในเกมวันพรุ่งนี้ เราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ผลตรงนี้ออกมาดีที่สุดนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศอันดับ สาม ทีมชาติไทยพบคูเวตที่อันการาฟาสเตเดียม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย แต่หรือว่าตีสามนะฮะตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play อยู่แล้ว เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยเยอะๆนะครับ สู้ๆนะฮะทุกๆคน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ชบาแก้วซ้อมมือแรกเตรียมคัดโอลิมปิก ทวันรัตน์หวังเก็บประสบการณ์จากรุ่นพี่ โดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมลุยศึกฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกรอบแรก หรือว่า Women Football Tournament Paris สอง พันยี่สิบสี่ อาเซียน Qualifier Round One ลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรกหลังเดินทางมารายงานตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลสมาคม ภายในม.กรุงเทพชลบุรี ในการฝึกซ้อมโค้ชก้างนฤพลแก่นสน หัวหน้าผู้ฝึกสอน ใช้เวลาการฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย โดยทวันรัตน์พรหมพองมีดาวรุ่งสาวชบาแก้ววัย สิบเก้า ปี เปิดใจถึงการร่วมแคมป์ในครั้งนี้นะว่า การที่ได้เล่นกับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์เป็นเรื่องที่ดีมาก ที่หลายคนนะฮะมีประสบการณ์ไปถึงคัดบอลโลก และเคยผ่านฟุตบอลโลกมาแล้ว หนูคิดว่าจะได้เรียนรู้จากผู้พี่ๆและเก็บประสบการณ์มาให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ การที่อยู่ในแคมป์นี้คิดว่าจะได้พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เรียนรู้สิ่งที่ไม่รู้จากรุ่นพี่ และโค้ชพร้อมที่จะนำมาปรับใช้ ส่วนตัวก็รู้สึกกดดันบ้าง แต่ก็จะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะสำหรับนักฟุตบอลหญิงจะเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม ก่อนตัดตัวผู้เล่นเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม คน และก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีต่อไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ